เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เลยนำข้อมูลส่วนหนึ่งมามอบให้กับ หัวหน้าพรรค ประชาชนนะครับเพื่อ ไปดำเนินการอภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนหน้านะครับก็หวังว่าคุณจะได้ไปใช้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยแต่ว่าผมอยู่นอกสภา นะก็คงจะเดินการจนเต็มที่เลยครับจนกว่าเสร็จ สิ้น เดี๋ยวเดือนอีกไม่กี่วันก็จะพาปปช.เข้าไปดูสถานที่ นะครับที่ชั้น 14 ให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอย่าย้ายเข้าย้ายของเราแล้วกันนะอย่าทำลายหลักฐานก่อนนะครับ ย้ายโต๊ะย้ายเก้าอี้ ย้ายนู่นย้ายนี่ได้ นะแต่ยังไงห้องไปย้ายไม่ได้นะครับ นะจะไปติดเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์สมัยใหม่เพื่อประกอบพยานเป็นพยานหลักฐานอะไรก็ไม่ได้ นะครับก็เรียนไปเพียงเท่านี้นะครับ